สวัสดีครับผมยินดีทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง vampireblood นะครับหลังจากคลิปที่แล้วที่เรามาคุยเรื่องแม็กกันไปแล้วนะครับวันนี้เราก็มาต่อกันด้วยชนิดของกระสุนกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมจะพูดถึงกระสุนทั้งสามชนิดด้วยกันนั่นคือ High Power Close Combat แล้วก็ Subsonic นะครับสำหรับกระสุน High Power นั้นอาจจะเพิ่มแค่ระยะของกระสุนเท่านั้นนะครับมันไม่ส่งผลต่อความแรงแต่อย่างไรซึ่งหมายความว่าทุกคนใช้กระสุนเท่าเดิมในการสังหารอีกฝ่ายเท่ากับกระสุนปกติที่ไม่ได้ใส่แบบ High Power นะครับจากคลิปนี้ผมใช้ เอ เค เจ็ดสิบสี่ ในการยิงอีกฝ่ายระยะห้าสิบเมตรใช้กระสุนประมาณห้านัดถ้าใช้แม็ก High Power ครับ แต่ถ้าใช้แม็กปกติตั้งแต่ห้าสิบเมตรเป็นต้นไปจะใช้ถึงหกนัดด้วยกันนะครับโดยผมได้เปรียบเทียบ recoil ของปกติแบบ High Power จะเห็นได้ว่า recoil แบบทางแนวตั้งของ High Power นั้นมีมากกว่าแบบ Standard และแนว recoil แนวนอนของทั้งสองอันก็ยังคงเหมือนเดิมกันนะครับอีกทั้งเวลา reload นั้นนะสำหรับ High Power นั้นนะเวลาโหลดช้ากว่าแบบปกติมากซึ่งจะแย่กว่าเดิมมากเลยถ้าเกิดเปลี่ยนไปใช้แบบแม็กแบบ Extend หรือแบบดำนะครับโดยความไวของกระสุนก็ลั่นละลั่นช้าลงเช่นกันนะครับต่อมาเรามาดูกระสุนชนิดต่อไปดีกว่าแบบ Close Combat นะครับโดยกระสุน Close Combat นะครับนั่นคือเรียกได้ว่ากระสุนที่จะส่งผลตรงข้ามทุกอย่างกับ High Power นะครับกระสุน Close Combat จะส่งผลให้แรงแรงดีดแนวตั้งลดลงเวลา reload ก็ไวขึ้นแถมความไวของกระสุนก็ยังเยอะขึ้นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ากระสุนนี้ระยะของมันจะน้อยกว่าแบบเดิมมากซึ่งหมายความว่าถ้าระยะเยอะขึ้นกว่าสามสิบเมตรคุณจะใช้กระสุนมากกว่าเดิมในการสังหารอีกฝ่ายผมได้ลองกระสุนนี้กับ เอ็ม พี ไนน์ แล้วผลคือใช้กระสุนประมาณห้านัดระยะต่ำกว่าสามสิบเมตรและเจ็ดนัดขึ้นไปสำหรับระยะห้าสิบเมตรนะครับสำหรับกระสุนชนิดสุดท้ายในคลิปนี้คือ Subsonic นะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องอธิบายมากสำหรับ Subsonic ครับกระสุนก็คล้ายๆกับ Close Combat นะครับอีกทั้งเวลา reload ของมันยังพอกับ Close Combat เลยนะครับอย่างเดียวที่แตกต่างจริงๆก็คือระยะของกระสุนจะตกนั้นมากมากกว่า Close Combat นะครับซึ่งหมายความว่าคุณต้องวางเป้าไว้มากกว่าเดิมนั่นเอง เอาละครับอันนี้ก็หมดกระสุนทั้งสามชนิดแล้วนะครับในคลิปต่อไปจะเป็นกระสุนเกี่ยวกับกระสุนเจาะเกราะนะครับขอบคุณทุกคนที่ยังดูมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปในอนาคตด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ